สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ได้เตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับมาใหม่1องค์นะครับผม ก็จะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับก็เป็นพระที่สวยหนึ่งองค์เลยนะครับมีกล่องเดิมด้วยนะครับ พระล่ำสวยมากๆนะครับองค์นี้เดี๋ยว จะ พาเพื่อนๆพี่ๆรับชมนะครับก่อนอื่นมาดู กันที่กล่องพระนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี28 ธันวาปี 39นะครับ ก็เป็นเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับผม เจตนาในการสร้างดีมากๆนะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาดีจริงนะครับผม แต่ว่าเรื่องพิธีปลุกเสกเนื้อหาก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ พิธีนะครับ การปลุกเสกนะครับพิธีการปลุกเสกพระรุ่นนี้เนี่ย เขาเรียกว่าปลุกเสกถึง3วัน3คืนนะครับเป็นวาระการปลุกเสกที่ใหญ่มากๆนะครับผม3วัน3คืนเลยนะครับผม โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ สำหรับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม พิธี ใหญ่จริงนะครับใหญ่แบบใหญ่ใหญ่มากๆนะครับผม และที่สำคัญนะครับมีในรายการประกวดนะครับผมพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับผม สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นงานที่สมาคมยอมรับนะครับผม งานที่ทางสมาคมยอมรับก็อย่างเช่นงานสามพรานนะครับ งานสามพรานโรงเรียนนายร้อยสามพรานงานประกวดที่ศูนย์ราชการเป็นต้นนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็เป็นยอดนิยมนะครับจึงมีในรายการประกวด พระรุ่นนี้มีสร้างด้วยกันทั้งหมด5เนื้อนะครับผมสำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับก็จะมีเนื้อนะครับมีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ เนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ เนื้อนาคนะครับ เนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับผมมี5เนื้อนะครับ มี5เนื้อ4พิมพ์องค์นี้ก็จะเป็น เนื้อนวโลหะผสมเหล็กน้ำพีนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตแกะออกมาให้ชมนะครับเนื้อองค์นี้เนื้อดีมากนะครับเนื้อสวยเลย กล่องเคี่ยวไม่หักนะครับสภาพดี ปิ๊งเลยนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ผสมเหล็กน้ำพีนะครับผม องค์นี้เนี่ยจะขึ้นแบบ ลายสวยมากเลยนะครับ พระล่ำใหญ่ บบบับเลยนะครับองค์นี้เนี่ย องค์นี้หน้าเลี่ยมทองมากๆอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นองค์แบบ ออกอมเขียวลุ้งๆนะครับผม ผิวแบบเล้าๆมากเลยนะครับ ดุดันนะครับองค์นี้ผิวดุดันจริงนะครับ เบบๆเลยนะครับ เหล็กน้ำพีนะครับก็เป็น ของทนสิทธิ์นะครับมีดีในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปลุกเสก <coughs> ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับได้ หล่อหลอมรวมเป็นพระรุ่นนี้ก็ สุดยอดมวลสารนะครับ เนี่ยโลหะนวโลหะแต่ละองค์เนี่ยก็จะไม่มีความเหมือนกันนะครับเพราะว่า ลวดลายผิวเนี่ยเขาก็จะมีแบบ เป็นจ้ำเป็นอะไรของเขานะครับแดงเขียวออกเงินออกทองนะครับ มีหลายรูปแบบหลายผิวนะครับมีเสน่ห์ มากๆนะครับ เนี่ยจ้ำๆตรงนี้ก็เป็นแบบเห็นว่าเป็นเงินชัดเจนนะครับ ขึ้นแบบเป็นลายทหารเลยนะครับ เขียวๆ แต่ที่สำคัญเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระบล็อกทองคำนะครับ พระบล็อกทองคำจะเป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดแล้วก็นิยมที่สุดนะครับ หน้าพระจะใหญ่ แขนใหญ่นะครับ ลำตัวนะครับล่ำ ตรงนี้เนี่ยจะไม่แฟบนะครับแล้วปีกเนี่ยจะไม่กว้าง แบบบล็อกปีกกว้างนะครับปีกเนี่ยเขาจะแคบลงมาจะพอดีเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆดูเอาเองเลยนะครับ เรียกว่ามีความสวยที่สุดนะครับ บัวเนี่ยเขาจะเด้งเรียงเป็นเม็ดตึ๊ดเลยนะครับตึ๊ดๆเลย เป็นพระบล็อกทองคำจะล่ำนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเรียบนะครับผม พอเรียบปุ๊บ ทำให้ต่อโค้ดได้ ชัดแล้วก็สวยงามนะครับเนี่ยองค์นี้เนี่ยผิวสวยนะครับ แบบประหลอดขึ้นเลยนะครับผม ลุงๆนะครับ เนื้อนวานี่โคเถาะมหาพรหมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เท่านี้ผิวโหดดุดันนะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้ทุกองค์นะครับผม เล็บเนี่ยองค์ไหนรอติดชัดๆเนี่ยเล็บจิกเลยนะครับ เคยมีคนสวดผมด้วยนะครับว่าหล่อมานิ้วไม่ติดนะครับ คือพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เถียงเขาหรอกนะครับคือสวดก็สวดไปนะครับ เนี่ยพระองค์นี้ผิวแบบ แห้งๆนะครับดุดันมากนะครับ เป็นพระผิวสวย คลาสสิกอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ คมๆนะครับ จมูกเป็นลูกชมพู่นะครับ ผิวแห้งแบบจัดๆเลยนะครับ05นี่เห็นสวยๆนะครับ ปี05เนื้อทองผสมนะครับอันนี้ไม่ใช่นวะนะครับเนื้อทองผสมเนี่ยมีการขายกันล่าสุดนะครับเนื้อทองผสม สวยๆแชมป์ๆนะครับ ขายเกือบเท่านวะนะครับผม 700,000นะครับมีการได้เสียเกิดขึ้นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับพระสวยนี่มีคนสู้นะครับ ราคานี่โอ้โหไปไกลเลยนะครับ เพราะว่านวะบางองค์เนี่ยเขาเรียกว่าสวยก็สวยนะครับแต่ว่าสวยไม่มากเนี่ยก็ยังขายอยู่ 8-9 แสนนะครับแต่เนื้อทองผสมองค์นั้นนี้ จบกันไป 700,000นะครับสุดจริงนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับล่ำบึกเลยนะครับ เป็นผาโซนเขียว ข้างหลังนี่ขึ้นลุงๆเลยนะครับ ขึ้นแบบน้ำมันก๊าซเลยนะครับ นี่เป็นพระผิวเดิมนะครับไม่ต้องกลัวปัดแต่งเช็ดล้างทำผิวนะครับผมไม่เล่นแบบนั้นนะครับผม โค้ดเถาะมหาพรหม28 ธันวา 39นะครับ โค้ดมี4ชุดนะครับก็ ค่อยๆดูทำความเข้าใจกันไปนะครับ วัดช้างให้ หลวงพ่อทวด หลุมที่2 นาฬิกาเล็กๆตรงนี้นะครับ เผื่อไม่เห็นเผื่อเพื่อนๆพี่ๆไม่เห็น อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เส้นขีดขนานพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้ แล้วเมื่อบิดเฉียงมาเนี่ย เราจะเห็น2เส้นนี้วิ่งนะครับตรงนี้เนี่ย โซนเขียวดุดัน องค์นี้แบบได้อารมณ์เล้าๆแบบ อีกแนวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าตังผมเยอะๆนี่ผมจะเลี่ยมแบบหลายๆผิวมาให้ดูเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ทองก็ 40,000 นะครับ ยกธงขาวไว้ก่อนนะครับยอมแพ้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆพี่ๆแบบ ยังไม่มีเนี่ยผมก็แนะนำนะครับหน้าแบบ เอาไปใช้นะครับ เนี่ยเจอแดงกับเขียวสู้กันนะครับ ลำลำบบบบ อันนี้เป็นพระบล็อกทองคำทั้ง3องค์นะครับพระจะล่ำจะสวยนะครับ เนี่ยองค์นี้ก็ออกแดงๆหน่อยๆนะครับ เป็นแบบผิวแก่นาคนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับผม แต่องค์นี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าแบบ ดุดันดีนะครับ ดุ พระเขาล่ำด้วยนะครับก็เลยแบบ โซนดุดีนะครับ บึบๆเลยนะครับ ด้านล่างก็เรียบร้อยนะครับมีรอยแต่ง อยู่ในกล่องเดิมสวยๆนะครับก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจเตารีดเนื้อนวะบล็อกทองคำองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 23,000 บาทนะครับสนใจโทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับหาพระขึ้นคออยู่นะครับ องค์นี้อีกองค์หนึ่งไม่ผิดหวังนะครับเอาไปเลี่ยมทองเองเลยนะครับแฝงกับสร้อยทองสัก2 บาทนะครับให้เป็นของฝันตัวเองในชีวิตนะครับผมถ้าชอบพระเครื่องเนี่ย องค์นี้ผมแนะนำนะครับ 23,000 นะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ